สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปฏิภาณ อาจารย์ทางด้านโลหะของภาควิชาวิศวกรรมวัสดุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วันนี้ผมอยากจะมา ทำการอัดคลิปเพื่อที่จะ เผยแพร่แล้วก็ถ่ายทอดในเรื่องที่น่าจะมีปัญหาแล้วก็เป็นสิ่งที่คนที่เรียนทางด้านวัสดุ แล้วก็คนที่เรียนทางด้านโลหะนะครับมักจะพบเจอปัญหากันก็คือในเรื่องของ Phase Diagram นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ กับ นักศึกษา ที่กำลังเรียนอยู่นะครับหรือว่า ทางด้านอุตสาหกรรมนะครับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมอยากจะ มาทำความเข้าใจในเรื่องของ Phase Diagram ถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องใช้งานมัน ครับ สำหรับในเรื่อง Phase Diagram ตัวนี้นะครับ <coughs> ในเนื้อหาที่เราจะ ทำการพูดคุยกัน ในเรื่องของ Phase Diagram นี้เนี่ย ผมจะ ทำการแบ่งเนื้อหา ออกมาเป็น 4 episode นะครับนี่คือ content ที่เราจะพูดคุยกัน ในเนื้อหาทางด้าน Phase Diagram อันนี้ ครับโดยที่ อันแรกเนี่ยเราจะเริ่มต้นกันที่ ตัว Intro ก่อน ครับแล้วก็จะตามมาด้วย ในเรื่อง <coughs> ของ เนื้อหาในเรื่องของ Phase Diagram นะครับที่จะเข้าเนื้อหาตรงนี้ จะมีเนื้อหาอยู่3 episode นะครับที่ จะพูดคุยกันในเกี่ยวข้องกับ Phase Diagram แต่ว่า เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ episode 1ถึง episode ที่ 4 ตัวนี้เนี่ย จะมีความเกี่ยวเนื่องกันแล้วก็มีเนื้อหาที่ต่อเนื่องกัน ผม ไฮไลท์เอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ ใส่ดาวเอาไว้ครับโดยที่เราวันนี้เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นเนื้อหา ในเรื่องของ Introduction กัน คือ การที่ผมเริ่ม Introduction ตรงนี้ก่อนเนี่ยก็เพราะว่า มี นักศึกษาหลายคนที่เรียนทางด้านวัสดุนะครับหรือว่าเรียนทางด้านโลหะแล้วเนี่ย เพราะว่า จะมีความคิดแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้ต้องท่องจำมากเหลือเกินครับโดยที่ไม่ได้รู้ที่มาที่ไปว่าไอ้การที่เราเรียนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเอาไปทำอะไรนะครับเรียนไปเพื่ออะไรนะครับแล้วมันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างแล้วก็เกี่ยวโยงกับเนื้อหาในส่วนอื่นๆยังไงบ้างเพราะฉะนั้นในส่วนของ introduction ในช่วงแรกตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะ มาทำการพูดคุยในเรื่องของ Phase Diagram ในภาพรวมๆแล้วก็อธิบายมันในเรื่องของความเชื่อมโยงต่างๆ คุณจะได้สามารถที่จะเข้าใจว่าโอเค Phase Diagram เนี่ยเราเรียนไปทำไม มันมีความสำคัญยังไง ทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของ Phase Diagram แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยเข้าไปสู่เนาะ Objective หลักๆของ Phase Diagram โดยที่ ในเรื่องของ Objective หลักๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Phase Diagram เริ่มต้นเนี่ยเราจะใช้ Phase Diagram ที่ง่ายที่สุด ในการอธิบาย แต่ว่าไอ้ Phase Diagram ที่มันง่ายที่สุดอันนี้เนี่ย ผลปรากฏว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลย เพราะว่าหลักการต่างๆของ Phase Diagram เนี่ย เราจะอธิบายอยู่ใน Phase Diagram ที่ง่ายที่สุดอันนี้แหละ แล้วก็เราจะเอาหลักการทั้งหมดที่เราอธิบายในคลิปอันนี้ episode ถัดไปเนี่ยนะครับหรือว่า episode ที่2เนี่ยเอาไปใช้ต่อ ในส่วนอื่นๆด้วยครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัว episode ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัว episode ที่สำคัญมากๆ ถ้าคุณต้องการที่จะเข้าใจ แล้วก็สามารถที่จะ ทำความเข้าใจกับ Phase Diagram ได้เป็นอย่างดีเนี่ย episode นี้จะเป็น episode ที่สำคัญมาก หลังจากที่เกิดว่าคุณสามารถที่จะทำความเข้าใจใน episode ที่ 2 อันนี้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะ ก้าวเข้าไปสู่ใน phase diagram ถัดๆไป โดยที่ใน phase diagram ถัดๆไปเนี่ยก็จะมีความยุ่งยาก ใน phase diagram เพิ่มมากขึ้น ก็จะมีปฏิกิริยาต่างๆ อย่างเช่น ปฏิกิริยายูเทคติกนะครับที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นใน episode ที่ 3 ถัดไป โดยที่ผมเขียนเอาไว้แล้วครับว่า episode ที่ 3 เนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องการ episode 2 มาก่อน ครับหลังจากที่เราเรียน episode ที่ 3 หรือว่าพูดคุยใน episode ที่ 3 จบไปแล้ว ก็จะต่อด้วย episode ที่ 4 ก็คือปฏิกิริยาอีกปฏิกิริยาหนึ่งที่เราเรียกกันว่าปฏิกิริยายูเทคตอย ซึ่งปฏิกิริยาตรงนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันผ่าน phase diagram ของเหล็กกับคาร์บอน ซึ่งเป็น phase diagram ที่ในอุตสาหกรรมเราใช้งานกัน แล้วก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญในเรื่องของการ ทำ heat treatment หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรกรรมวิธีทางความร้อน หรือว่าการอบชุบความร้อนต่างๆ ตรงนี้จะมีความสำคัญครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นพื้นฐาน ที่เราจะพูดคุยกันในเรื่องของ Phase Diagram ทั้ง 4 episode อันนี้ครับก็หวังว่า จะมีประโยชน์ แล้วก็จะทำให้พวกคุณ เข้าใจในเรื่องของ Phase Diagram โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องท่องจำนะครับ แล้วก็เราจะไม่ได้มีสมการอะไรให้พวกคุณจำ นะครับ หรือว่าไม่มีสูตรในการคำนวณอะไรพวกคุณจำเพียงแต่ว่าเรากำลังทำความเข้าใจ ในเรื่องของธรรมชาติของมันในเรื่องของ Phase Diagram ของมัน นะครับโดยที่ คุยกันง่ายๆนะครับแล้วก็สบายๆนะครับตรงนี้ โอเคครับเราจะมาเริ่มต้นกัน ในเรื่องของ Phase Diagram โดยที่ผมจะเริ่มจาก Introduction ก่อนครับ ในเรื่องของ Introduction เนี่ย เราจะหรือว่าผมจะอยากจะพาพวกคุณเริ่ม จากความสัมพันธ์ต่างๆในเชิงของทางด้านโลหะ หรือว่าในเชิงของวัสดุนี่แหละนะครับที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญมากๆในการเรียนนะครับก็คือ ในรูปนี้นะครับจะเป็นรูปพีระมิดฐานสามเหลี่ยม แล้วก็แต่ละมุมของพีระมิดเนี่ยก็จะมี เนาะ คำต่างๆตรงนี้นะครับเริ่มจากทางด้าน processing ทางด้านเราก็มี structure มี properties แล้วก็มี performance หรือว่าในเรื่องของ application การใช้งานนะครับซึ่ง ใน 3 ส่วนหรือว่า 4 ส่วนพวกนี้เนี่ยเราจะมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมด ครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของการเชื่อมโยงตรงนี้ได้เนี่ยเวลาเราทำการเรียนรู้ในเรื่องของโลหะหรือว่าในเรื่องของวัสดุเนี่ยเราก็จะเข้าใจภาพมัน เราก็จะเป็นการเรียนที่จะทำให้การเรียนรู้ที่มันสนุกขึ้นไม่จำเป็นจะต้องมานั่งท่องจำอะไรนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ใน ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยนะครับทุกอย่างมันจะมีความเชื่อมโยงกันโดยที่ทางด้าน process นะครับถ้าเกิดว่าเดี๋ยวคุณ เรียนถัดๆไปเนี่ยก็จะมีการเรียนทางด้าน manufacturing นะครับหรือว่าทางด้าน metal processing หรือว่าทางด้าน processing อะไรต่างๆพวกนี้ถ้าเกิดว่าเป็นทางด้านโลหะก็อย่างเช่นเราจะมีหลายกระบวนการครับ อาจจะมีในเรื่องของการทำ heat treatment การเปลี่ยนโครงสร้างภายในโดยใช้กระบวนการทางความร้อน แล้วก็การขึ้นรูปต่างๆการเชื่อมอะไรต่างๆจริงๆมันมีอีกเยอะแยะมากมาย ในแง่มุมของ manufacturing หรือว่าทางด้าน processing ซึ่งในกระบวนการหรือว่าทางด้าน process ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ จะเป็นตัวทำให้ โครงสร้างภายในของ โลหะเกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งไอ้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยนะครับก็อย่างเช่นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ใน โครงสร้างภายในหรือว่าโครงสร้างจุลภาคหรือว่าที่เราเรียกกันว่าเป็น microstructure การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในตรงนี้ก็จะมีผลกระทบ ต่อ ในเรื่องของสมบัติของมัน ครับซึ่งไอ้ตัวสมบัติของมันเนี่ยเวลาโลหะที่มันมีสมบัติที่แตกต่างกันหรือว่าวัสดุที่มีสมบัติที่แตกต่างกันแน่นอนในเรื่องของการเลือกใช้ วัสดุหรือว่าโลหะ ในงานต่างๆ ก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยโอเคไหมครับนี่คือภาพที่สำคัญ ในการเรียนหรือว่าในการเรียนรู้ทางด้านโลหะแล้วก็ทางด้านวัสดุ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเกิดคำถามขึ้นมาก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนี้มันมีความสำคัญแล้วเนี่ยมีการเชื่อมโยงกันต่างๆนะครับในเรื่องของ structure ในเรื่องของ properties แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานทางด้าน performance เนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญมากๆในการเรียนทางด้านโลหะ เราก็เป็นตัวที่เราจำเป็นจะต้องศึกษามันก็คือในเรื่องของ structure เห็นไหมครับก็คือโครงสร้างภายในของมันนั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆครับอย่างเช่นคุณมี การทำการ solder หรือว่าเนาะการบัดกรีอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็อยากจะรู้ว่าไอ้ตัว โลหะที่เอามาใช้ในการ solder หรือว่าบัดกรีตรงนี้เนี่ยคือโลหะชนิดอะไรนะครับหรือว่า ตัวนี้เราใช้เป็นทองเหลืองหรือว่า brass เราสามารถที่จะใช้ได้แม้กระทั่งเป็นเครื่องดนตรีนะครับเป็น music instrument หรือว่าในเรื่องของการใช้งานที่เป็น joining นะครับเป็นอะไรต่างๆพวกนี้คุณก็พอที่จะมองเห็นนะครับก็เราก็จะใช้ในเรื่องของทองเหลืองเหมือนกันแต่ว่าลักษณะของการใช้งานมีความแตกต่างกันถ้าเกิดว่าลักษณะของการใช้งานมีความแตกต่างกันตรงนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าแน่นอนเรามี properties ที่แตกต่างกัน และการที่เรามี properties ที่แตกต่างกันตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นเนื่องมาจากเรามีโครงสร้างภายใน ที่แตกต่างกันครับอีกอย่างหนึ่งอย่างที่เราน่าจะได้ยินแล้วก็คุ้นเคยกันดีก็คือในเรื่องของเหล็กหรือว่าเหล็กกล้านั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นในอุตสาหกรรมยานยนต์หรือว่าในอุตสาหกรรม ก่อสร้างอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยคุณจะพบว่าเราจะมีการใช้เหล็กที่หลากหลายมากนะครับเหล็กบางชนิดเราเอาไปทำรั้วบ้านเหล็กบางชนิดเราเอาไปทำชิ้นส่วนเครื่องจักรกลเหล็กบางชนิดเราเอาไปทำPC strand หรือว่าเป็น string สำหรับสะพานแขวนอะไรต่างๆที่มันทนแรงดึงสูงๆซึ่งแน่นอนเหล็กที่เอามาใช้ในแง่มุมที่แตกต่างกันตรงนี้เนี่ยนะครับแสดงว่ามีการใช้งานที่แตกต่างกัน เนื่องมาจากสมบัติของเหล็กแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันถามว่าทำไมสมบัติของเหล็กแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันก็เพราะว่าโครงสร้างภายในมีความแตกต่างกันนั่นเอง เพราะนั้นมันก็จะมาถึงคำถามที่ว่าอะไรที่จะทำให้โครงสร้างภายในมีความแตกต่างกันได้บ้างนะครับในแง่มุมที่ เบสิกที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดก็คือในเรื่องของส่วนผสมภายในของมัน ครับซึ่งส่วนผสมภายในของมันยกตัวอย่างนะครับอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คืออย่างเช่น การทำ solder หรือว่าการบัดกรีตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ PB กับ SN ก็คือใช้ตะกั่วกับดีบุกมาผสมกันนะครับเราโดยที่เราจะเอามาเนาะทำการ บัดกรีอยู่ที่แผ่น PCB ตรงนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนผสมของ PB มีส่วนผสมของ SN แต่ว่าเราจะผสม ส่วนต่างๆตรงนี้เนี่ยในอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ fraction เท่าไหร่อะไรตรงนี้นะครับถ้าเรามีส่วนผสมที่แตกต่างกันแน่นอนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นภายในก็จะมีความแตกต่างกันเช่นเดียวกันกับ กรณีของที่มันเป็น brass นะครับ brass ก็คือเราจะมี copper กับ zinc มาผสมกันครับถ้าเรามีปริมาณของ zinc ที่มันมีความแตกต่างกัน สิ่งที่มันจะสะท้อนออกมานะครับ ในการที่เราผสมมีส่วนผสมที่แตกต่างกันตรงนี้ก็คือโครงสร้าง ภายในที่มันมีความแตกต่างกัน พอโครงสร้างภายในมีความแตกต่างกัน มันก็จะสะท้อนออกมาให้ ในเรื่องของ ตัวสมบัติก็มีความแตกต่างกัน พอสมบัติแตกต่างกันแน่นอนการใช้งานก็จะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเรามี brass นะครับ เราอาจจะสามารถที่จะเอาไปทำเป็น อุปกรณ์เครื่องดนตรีก็ได้ หรือว่าเอามาทำเนาะพวกจอยอะไรต่างๆ พวกนี้ก็ได้ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยแน่นอนสมบัติต่างๆที่เราต้องการในการทำเครื่องดนตรีกับในการทำ อุปกรณ์เหล่านี้ก็จะมีความแตกต่างกัน แสดงว่าส่วนผสมภายใน จะมีความแตกต่างกันนั่นเอง และยกตัวอย่างสุดท้ายนะครับ อย่างเช่น เหล็กหรือว่าเป็น steel เราเรียกว่าเป็นเหล็กกล้านะครับ เหล็กกล้าของเราเนี่ยเราจะมี ส่วนผสมที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าใครเรียนทางด้านโลหะ เราก็เรียนทางด้านวัสดุเนี่ย คุณทราบอยู่แล้วว่าส่วนผสมที่สำคัญภายในเหล็กเนี่ยจะมีธาตุอยู่ชนิดหนึ่งที่จำเป็นจะต้องมีก็คือ ธาตุคาร์บอนครับเพราะฉะนั้นเหล็กชนิดต่างๆเนี่ยก็จะมีปริมาณคาร์บอนที่มีความแตกต่างกัน พอมันมีปริมาณคาร์บอนที่มันมีความแตกต่างกันเนี่ยมันก็จะทำให้โครงสร้างภายในมีความแตกต่างกันไปด้วย พอโครงสร้างภายในมันมีความแตกต่างกันไปด้วยเนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะตามมาก็คือ properties ก็จะต่างกัน พอ property ต่างกันการใช้งานก็มีความแตกต่าง มีความหลากหลายกันออกไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำถามมันก็เลยตามมาว่าอ้าวแล้วไอ้เจ้าตัวโครงสร้างที่มันแตกต่างกันจากการที่เรามีส่วนผสมอะไรที่มันแตกต่างกันตรงนี้เนี่ย เราจะรู้ได้ยังไง หรือว่าจะมีอะไรที่จะเป็นตัวบ่งบอกเราว่ามีส่วนผสมเท่านี้ มันจะมีโครงสร้างเป็นยังไง มีส่วนผสมเท่านี้ ภายในโครงสร้างของโลหะของเราจะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เราสามารถที่จะบอกตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้จากตรงนี้ได้ก็คือในเรื่องของ Phase diagram นั่นเองครับ มันก็เลยเป็นจุดที่ ในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับทางด้านโลหะ เกี่ยวข้องกับทางด้านวัสดุ เวลาที่คุณเรียนพื้นฐานตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยมีความจำเป็นจะต้องให้คุณ มีความเข้าใจหรือว่าทำความเข้าใจในเรื่องของ Phase diagram นั่นเองครับ เพราะว่าตัว Phase diagram ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่า โครงสร้างภายในของคุณเป็นยังไง แล้วพอเวลาคุณเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างภายในแล้ว คุณก็สามารถที่จะสะท้อนออกมา ว่าไอ้โครงสร้างภายในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของสมบัติยังไงบ้าง แล้วมันก็จะสะท้อนต่อไปในเรื่องของการใช้งานอีกเช่นเดียวกันโอเคไหมครับนี่คือในภาพกว้างๆภาพรวมๆนะครับในเรื่องของ phase diagram ว่าทำไมมันถึงมีความสำคัญ แล้วก็ทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจกับมัน แล้วก็เราก็เรียนในเรื่องของ phase diagram ในเรื่องของ phase diagram นะครับตามคำนิยามนี่นะคุณเห็นแล้วไหมนะครับคำนิยามก็คือมันเป็นในเรื่องของ ตัวกราฟิกนะครับดูว่าเนาะมันเกิดอะไรขึ้น มีโครงสร้างอะไรมีเฟสอะไรที่อยู่ภายในบ้าง โดยที่มีพารามิเตอร์ที่สำคัญ ในกรณีของ phase diagram เนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของอุณหภูมิ ในเรื่องของ pressure หรือว่าความดันในเรื่องของ ส่วนผสมเห็นไหมครับ นี่เราเริ่มเห็นละแล้วว่ามันมีในเรื่องของส่วนผสม โดยที่ phase diagram ที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยเราจะเป็น phase diagram ที่เราเรียกกันว่าเป็น binary phase binary phase หมายถึงว่าเราจะมีธาตุสองธาตุเอามาผสมกันเนาะอย่างเช่น Pb กับ Sn มี copper มี zinc ที่มันมาผสมกัน มีเหล็ก มีคาร์บอนที่เอามาผสมกัน แล้วเราก็จะมาดูกันว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างยังไงบ้าง ถ้ามันมีส่วนผสมที่แตกต่างกัน นี่คือในกรณีของ phase diagram โอเคนะครับ โดยที่ใน phase diagram ที่เราจะพูดคุยกันเนี่ย เราจะทำการ fix ในเรื่องของ pressure นะครับ หรือว่าในเรื่องของความดันอะไรต่างๆ พวกนี้ให้มันคงที่ เพราะฉะนั้นเราจะมีตัวแปรหรือว่ามีพารามิเตอร์ที่สำคัญสำคัญในการพิจารณาในเรื่องของ binary phase diagram เนี่ยอยู่2พารามิเตอร์ก็คือในเรื่องของอุณหภูมิ ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ chemical composition นี่คือสิ่งที่สำคัญ เราก็จะเป็นพารามิเตอร์ที่สำคัญในกรณีของ phase diagram โอเคไหมครับ นี่คือตัวอย่างของ ตัวโครงสร้าง นะที่เอามายกตัวอย่างให้คุณเห็นว่าเวลาเราพิจารณาในเรื่องของ phase diagram แล้วเวลาเย็นตัวลงมา มันจะมีโครงสร้างหน้าตาเป็นยังไง นี่เป็นตัวอย่างนะครับ จะมีโครงสร้าง เป็นของ copper 60 ใส่อลูมิเนียมเข้าไป 40% นะครับ หน้าตาโครงสร้างก็จะออกมาเป็นแบบนี้ จะมีโครงสร้างมีเฟสที่มันเป็นอัลฟา มีเฟสที่เป็นเซตาอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ถามว่าโครงสร้างตรงนี้พอเวลาเราเห็นแล้วเนี่ยเราเห็น หรือว่ามันสะท้อนอะไรออกมาได้บ้าง ผม อธิบายง่ายๆนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่า สมมุตินะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าไอ้ตัวโครงสร้างที่ผมเห็นเนี่ยนะครับไอ้ตัวเฟสอัลฟาของผมเนี่ยนะครับ ผมบอกว่าไอ้เฟสอัลฟาตรงเนี้ยผมบอกว่าผมมี สมบัติของมันก็คือ มันนิ่มมันนิ่มนะครับมันนิ่มก็คือ soft นะผมบอกว่ามันนิ่ม ส่วนไอ้ตัวเซตาตรงนี้จะมีค่าความแข็ง ที่สูงกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น สมมุติว่าผมมีส่วนผสมที่มันมีความแตกต่างกันไม่ใช่ copper 60 หรือว่าอลูมิเนียม 40 แล้วแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนส่วนผสมภายในอาจจะเป็น copper 70 หรือว่าอลูมิเนียม 30 หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับที่มันมีเกิดการเปลี่ยนแปลงไปพอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไป ยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติว่าผม มีส่วนผสมที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไป แล้วมีผลทำให้ เฟสอัลฟาของผมเนี่ยที่มันมีความนิ่มเนี่ย มันมีปริมาณ เนาะ เนี่ยมันมีสัดส่วนโดยน้ำหนักตรงนี้เพิ่มมากขึ้น ในโครงสร้างของผม ถ้ามันมีตรงนี้มีอัลฟาเพิ่มมากขึ้น แสดงว่า สมบัติโดยรวมของโลหะชิ้นนี้ของผมเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่จะนิ่มลง นะครับ ความแข็งแรงลดลง ในทางกลับกันครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมบอกว่าผมมีส่วนผสมอะไรต่างๆ ที่ผมปรับไป แล้วภายในโครงสร้างของผมมีแนวโน้มที่จะมีเฟส ที่มันมีความแข็งที่สูงขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ สมบัติโดยรวม ของโลหะของผมเนี่ย มันก็จะมีค่าความแข็งแล้วก็มีค่าความแข็งแรงที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือ ตัวความสำคัญที่ เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ แล้วก็เอามาเชื่อมโยงกันกับในกรณีของ properties อะไรต่างๆ ได้ใน เรื่องของ Phase diagram เห็นไหมครับผมขอยกตัวอย่าง หน้าตาของ Phase diagram เอามาให้พวกคุณได้เห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปเรียนรู้กัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น Phase diagram ของ PB กับ SN นี่ตัวนี้เลย เห็นไหมครับ นี่คือหน้าตา Phase diagram ของ PB กับ SN นะครับ โดยที่บอกเราจะเห็นพารามิเตอร์ 2 ตัวที่มีความสำคัญ เห็นไหมครับ ก็จะมี temp แล้วก็มี composition นี่คือพารามิเตอร์ที่สำคัญโดยที่ temp จะอยู่ที่ เนาะแกน y โดยแล้วก็ composition จะอยู่ที่แกน x แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเฟสต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ โดยที่อุณหภูมิสูงขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นของเหลวเป็น liquid อะไรก็ตามนะครับ เราก็จะมีส่วนผสมที่แตกต่างกัน นะครับ ตรงนี้นะ PB กับ SN ว่ามันมีอะไรยังไงเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเราจะค่อยไปคุยในรายละเอียดกันในเรื่องของ Phase Diagram เห็นไหมครับอันนี้จะเป็นตัวอันนึงที่ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ อีกอันนึงที่ เราจะ ก้าวไปให้ถึงตรงนั้นก็คือ phase diagram ที่เป็น phase diagram ของ เหล็กกับคาร์บอนเห็นไหมครับซึ่ง phase diagram ของ เหล็กกับคาร์บอนอันนี้เนี่ย ก็จะมีความยุ่งยาก เพิ่มมากขึ้นนะครับนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจ หลักการของมัน ในคลิปที่2นะครับใน episode ที่2เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจหลักการของมันแล้วก็ค่อยๆดูค่อยๆยึดหลักการต่างๆตรงนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายแล้วก็จะมาเรียนรู้ทำความเข้าใจใน phase diagram ของเหล็กกับคาร์บอนได้ไม่ยากเลยนะครับง่ายๆเลยโอเคไหมครับนี่คือหน้าตา phase diagram ของเหล็กกับคาร์บอนที่ มีความสำคัญ เราในอุตสาหกรรมก็มีการใช้งาน phase diagram ตัวนี้กันนะครับอันนี้คือจุดที่เราจำเป็นจะต้องมาพูดคุยกันใน episode สุดท้ายเลยนะครับ episode ที่4นะครับ เราจะมาพูดคุยกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นณจุดนี้เนี่ยนะครับคุณจะพบว่าการที่เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ phase diagram เนี่ยไม่ว่าจะเป็น phase diagram อะไรก็ตามเนาะไม่ว่าจะเป็น PB กับ SN หรือว่าไม่ว่าจะเป็น เหล็กกับคาร์บอนอะไรต่างๆพวกนี้คุณจะพบว่า ใน phase diagram เนี่ยมันก็คือการที่คุณเอาส่วนผสมหรือว่าเอาธาตุสองธาตุ มาผสมกัน ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามาพิจารณา ทุกๆ phase diagram เนี่ยโอ้โหผมคงไม่ไหวนะครับเพราะว่าธาตุ บนโลกเราก็มีหลายธาตุแล้วก็การที่เราเอาธาตุต่างๆมาผสมกันเนี่ยมันก็มีเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า binary phase หรือว่า phase diagram เนี่ยมันก็จะมีเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วน <coughs> การทำ phase diagram อันนี้ทำออกมายังไงนี่ผมไม่ขอลงในรายละเอียดนะครับเพราะว่ามันเป็นในเนื้อหาในอีกส่วนหนึ่งโอเคไหมครับเราจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะใช้งานใน phase ลักษณะแบบนี้ยังไงนะครับเราก็อย่างที่บอกคือ phase diagram เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเราคงไม่สามารถที่จะ มานั่งไล่กันเรียนใน <coughs> ทุกๆเฟสได้ เราก็เลยจำเป็นจะต้อง เรียนในเรื่องหลักการของมันว่าหลักการของเฟสเป็นยังไงภายในของมันเป็นยังไงโดยที่สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจแล้วก็เรียนรู้เนี่ยใน phase diagram เนี่ยนะครับมันก็จะมี ในเรื่องของปฏิกิริยาอะไรต่างๆมีระบบอะไรต่างๆตรงนี้เราก็เลยจำเป็นจะต้อง มาพูดคุย ในเรื่องระบบใน phase diagram กัน ครับแต่ว่า ระบบใน phase diagram จะมีเยอะแยะนะครับมี reaction หลากหลาย แต่ว่า reaction ที่สำคัญที่เราจะเจาะลงไป แล้วก็ จะอธิบายให้พวกคุณซึ่งเป็นพื้นฐานที่ให้พวกคุณสามารถที่ จะเรียนรู้แล้วก็ไปต่อยอดได้เนี่ยนะครับเราจะพูดคุยกัน อยู่2 reaction เท่านั้นเองก็คือ reaction ที่ เป็น eutectic นะครับ เราเรียกว่า ปฏิกิริยา eutectic กับปฏิกิริยา eutectoid ซึ่งอันนี้จะอยู่ใน EP 3 อันนี้จะอยู่ใน EP 4นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องค่อยๆมาพูดคุยกัน ส่วนอันนี้ เราจะอยู่ใน EP ที่ 2 ซึ่งอันนี้จะไม่มี reaction อะไรเลย นั่นหมายความว่าจาก liquid เย็นตัวลงมาก็กลายมาเป็น solid ตรงๆ ไม่ได้มีอะไรนะซับซ้อน แต่ว่าไอ้เจ้าตัวปฏิกิริยา eutectic อันนี้เนี่ยก็จะมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นเอง ก็คือจาก liquid เย็นตัวลงมาจะกลายมาเป็น solid 2 ชนิดเกิดขึ้น เห็นไหมครับ นี่คือปฏิกิริยา eutectic ในรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยไปพูดคุยในรายละเอียดใน episode ถัดๆไป eutectoid ก็เช่นเดียวกันครับ eutectoid กับ eutectic นี่ใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่าตัวตั้งต้นจะมีความแตกต่างกัน แค่นั้นเองก็คือ ถ้าปฏิกิริยา eutectic เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสังเกตถ้าลงท้ายด้วยคำว่า tic tic เนี่ยจะเป็น liquid เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเป็น liquid transform เห็นไหมครับเป็นการ solidify ก็คือการเย็นตัวของ liquid ไปเป็น solid แต่ถ้าเกิดว่าลงท้ายด้วยคำว่า toid อะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ solid transformation ซึ่งไอ้ solid transformation ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่มี liquid เข้ามาเกี่ยวข้องละนั่นหมายความว่าเรามีการเย็นตัวหรือว่าเซตตัวจาก liquid กลายมาเป็นของแข็งหมดแล้ว แต่ว่าของแข็งของเราที่มันเป็น solid เนี่ยโครงสร้างภายในก็สามารถที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยา eutectoid จะเป็นปฏิกิริยาหนึ่งที่สำคัญ เพราะว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในในสถานะที่มันเป็นของแข็ง เพราะฉะนั้นปฏิกิริยา eutectoid ตรงนี้จะมีความสำคัญมากในเรื่องของกระบวนการหรือว่ากรรมวิธีทางความร้อนหรือว่า heat treatment อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ากระบวนการทางความร้อนหรือว่า heat treatment ตรงนี้ มันจะเป็นกระบวนการที่เราจะมีการพยายามปรับโครงสร้างภายในของโลหะ หรือว่ามีการปรับโครงสร้างภายในของเหล็กของเราที่เราใช้งานกันเยอะๆเนี่ย โดยที่โครงสร้างภายในของมันเนี่ยจะไม่ได้เกิดการหลอมเหลว แต่ว่าจะมี เป็นของแข็งทั้งหมด แล้วก็มีการปรับโครงสร้างภายในของมัน เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาตรงนี้จะมีความสำคัญมากๆ เห็นไหมครับ นี่คือ ในภาพ รวม ที่ในสิ่งที่เราจะเข้าไปพูดคุยกันในเรื่องของ Phase diagram เพราะฉะนั้น ในคลิปนี้หรือว่า episode แรกอันนี้เนี่ยเราก็จะ หยุด episode ตรงนี้เอาไว้แค่นี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันใน episode ถัดไปก็คือ episode ที่ 2 จะเป็นการพูดคุยแล้วก็การเรียนรู้หลักการต่างๆที่สำคัญ วัตถุประสงค์ที่สำคัญ ในการเรียนหรือว่าในการทำความเข้าใจในเรื่องของ Phase Diagram ซึ่งเป็น episode ที่สำคัญมากๆ ขอเน้นย้ำครับอ่ะโอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมาก แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน episode ถัดไปครับ โอเคครับ สวัสดีครับ